สวัสดีค่ะ แม่บ้านจิงโจ้ค่ะ วันนี้ก็จะมาทอดปลาสลิดกันนะคะ
อันนี้เป็นปลาสลิด
แช่แข็งที่ซื้อมาจากร้านเอเชียนะคะ ก็เอามาละลายเรียบร้อย แล้วก็ซับน้ำเขาให้แห้งนะคะ ก่อนจะทอดนะคะ สี่ตัวนี้ก็เจ็ดเหรียญค่ะ เจ็ดเหรียญก็ตอนนี้ก็ประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก บาทต่อเหรียญนะคะ ถ้าไฟร้อนมากปลาสลิดเขาจะหนังเขาจะบางนะคะ แล้วเขาก็จะไหม้ง่าย เราก็จะทอดเขาไฟอ่อนๆก่อน แล้วพอใกล้จะสุกจริงๆ เราถึงจะปรับไฟให้แรงขึ้นเพื่อที่เขาจะได้ไม่อมน้ำมัน แล้วก็ภายนอกเขาจะได้กรอบเหลืองสวยนะคะ ก็จะซับใช้กระดาษทำครัวซับน้ำ ซับให้เขาแห้งนะคะพอน้ำมันขึ้นฟองอย่างเงี้ยแสดงว่าเขาร้อนแล้วนะคะ เราก็จะใส่ปลาลงไปค่ะ นี่ค่ะ เราจะไม่กลับเขาบ่อยๆนะคะ ทอดทีละข้างเลยค่ะ ให้เขาสุกเป็นข้างๆไป ถ้าเรากลับปลาในขณะที่เขายังไม่ เอ่อ ยังไม่สุกดีเนี่ย จะทำให้เขาติดกระทะนะคะ นี่ค่ะ ก็จะทิ้งไว้อย่างนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูตอนกลับกันนะคะ ตอนนี้ให้เขาทอดไปก่อนละกัน ค่ะ ทีนี้เรามากลับปลากันนะคะ อีกข้างหนึ่งน่าจะโอเคแล้ว เวลาทอดให้ระวังนะคะ เพราะว่าขนาดแม่บ้านคิดว่าซับน้ำแห้งแล้วน้ำมันยังกระเด็นนะคะ ยังไงก็ระวังนิดนึงละกัน ถ้าทางที่ดีนะเอาเขาไปผึ่งแดด ถ้า ถ้าเป็นปลาสลิดแดดเดียวแถวบ้านเราคงไม่กระเด็นอย่างเงี้ยค่ะ แต่นี่มันเป็นปลาที่เขาแช่ในช่องฟรีซไว้แล้ว อุ้ย ก็ระวังกันนิดนึงนะคะ เห็นไหมคะ สีสวยเลย ก็กลับอีกข้างนึง อู้ หอมมากค่ะ โอเคค่ะ แล้วเราก็จะมาดูตอนเขาสุกนะคะค่ะ ปลาสลิดของเราก็สุกเรียบร้อยมานอนรอในจานแล้วนะคะ เป็นไงคะ หน้าตาน่าทานไหมคะ กรอบนอกนุ่มในนะคะ เนี่ยค่ะ กรอบมากเลย แต่ข้างในเขายังนุ่มอยู่นะคะ โอเคค่ะ ไปทานกันค่ะ